ประเทศชาติจะยืนหยัดมั่นคงและพัฒนาได้จำเป็นต้องเป็นคนดี และการจะเป็นคนดีได้ ต้องเริ่มจากการเป็นเด็กที่ดี เด็กจะดีได้ต้องได้รับการศึกษาที่ดี และที่นี่เป็นแหล่งรวมการศึกษาที่ดี การส่งเสริมและการสนับสนุนการเรียนการสอน ในรูปแบบที่หลากหลาย ตามแนวปฏิรูปการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ให้สอดคล้องและบรรลุตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน การบริการด้านสื่อการเรียนการสอน และเทคโนโลยีทางการศึกษาให้มีคุณภาพ พัฒนาปรับปรุงด้านภูมิทัศน์ และสิ่งแวดล้อม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนและประสานผู้ปกครอง ชุมชน ให้มีส่วนร่วมต่อการจัดการศึกษา พัฒนาระบบการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ โดยเน้นการศึกษาและมีส่วนร่วม และพัฒนาครูสู่วิชาชีพ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนในอนาคต โรงเรียนอนุบาลยศวดีนิคมคำสร้อย เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เดิมเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนอนุบาลบ้านเด็กยศวดี อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ก่อตั้งโดย ดาบตำรวจพลกิจกิติเงิน และนางนิธินาถกิติเงิน เป็นโรงเรียนประเภทสามัญศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ตั้งอยู่เลขที่ 164 หมู่ 11 บ้านสุขสำราญ ตำบลนิคมคำสร้อย อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร มีเนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 50 ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นเตรียมอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษา สภาพชุมชน พื้นที่เขตบริการ โรงเรียนอนุบาลยศวดีนิคมคำสร้อย ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลนิคมคำสร้อย อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร เทศบาลตำบลนิคมคำสร้อย มีประชากรที่มีความเป็นอยู่หนาแน่น ประชากรส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพรับราชการ ค้าขาย และเกษตรกรรม ชุมชนมีความเข้มแข็ง ดังนั้น ผู้ปกครองจึงไม่มีเวลาเพียงพอที่จะดูแล เลี้ยงดู อบรมบุตรหลาน เนื่องจากต้องใช้เวลาในการประกอบอาชีพ นอกจากเขตเทศบาลนิคมคำสร้อยแล้ว ยังมีหมู่บ้านนอกเขตเทศบาลที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง มีความต้องการให้บุตรหลาน มีสถานศึกษาที่ดีมีคุณภาพ และมีความพร้อมในการจัดประสบการณ์ การเลี้ยงดู การอบรมบุตรหลานของตนเอง ประดุจแก้วตาดวงใจ ดังนั้น โรงเรียนจึงมีอุดมการณ์ที่จะทำหน้าที่ดังกล่าว เพื่อสนองความต้องการของชุมชน ทำให้บุตรหลานของประชากรในชุมชน มีคุณภาพ มีความพร้อม เป็นคนดีมีคุณธรรม อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ตลอดจนวางรากฐานเพื่อเตรียมความพร้อมของเด็กเข้าศึกษาในระดับต่อไป วิสัยทัศน์ โรงเรียนอนุบาลยศวดีนิคมคำสร้อย มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ก้าวนำเทคโนโลยีสู่ความเป็นสากล พัฒนาบุคลากรเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ พัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี ดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เพื่อสร้างรากฐานคุณภาพชีวิต ให้เด็กพัฒนาไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ปรัชญาทางการศึกษา วิสัยทัศน์กว้างไกล มีคุณธรรม นำการศึกษา คำขวัญโรงเรียน พัฒนาการดี มีความสุข สนุกกับการเรียน ภาคเพียรสร้างสรรค์ สีประจำโรงเรียนคือ ชมพู ฟ้า สีชมพู หมายถึง ความสดใส อ่อนน้อม สนุกสนานร่าเริง สีฟ้า หมายถึง ความคิดอิสระ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล สัญลักษณ์โรงเรียน รูปดอกบัวส่องประกายด้วยแสงเทียน อักษรย่อ ออ่างจุด ยอยักษ์จุด นอหนูจุด อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มไหว้ ทักทายกัน เอกลักษณ์ของโรงเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้คู่ชุมชน พันธกิจของโรงเรียน 1. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพัฒนาการครบทั้ง 4 ด้าน คือ ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา 2. ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีความรู้เท่าทันเทคโนโลยี และจัดการศึกษาให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก 3. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขนิสัย สุขภาพกาย และสุขภาพจิตที่ดี ดำรงตนอยู่ในสังคมโลกได้อย่างมีความสุข 4. ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม นักเรียนมีระเบียบวินัย มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 5. จัดบรรยากาศการเรียนรู้ให้เอื้อต่อการเรียนการสอน ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เพื่อพัฒนาเด็กตามศักยภาพ 6. จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการด้านความคิดรวบยอด คิดแก้ปัญหา และคิดริเริ่มสร้างสรรค์ 7. พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความพร้อม และมีศักยภาพเพียงพอต่อการปฏิบัติ 8. ส่งเสริมให้ผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ข้อมูลด้านการบริหาร ผู้รับใบอนุญาต นางนิธินาถ กิติเงิน ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2551 จนถึงปัจจุบัน ผู้จัดการ ดาบตำรวจพลกิจ กิติเงิน ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2551 จนถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางนิธินาถ กิติเงิน ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2551 จนถึงปัจจุบัน รองผู้อำนวยการโรงเรียน 1. นางสาวจินาวรศรีสมยา รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานบุคคล 2. นายสัญลักษณ์บุญวัง รับผิดชอบฝ่ายกิจการนักเรียน ข้อมูลบุคลากร ครู บุคลากรที่บรรจุ 16 คน ครูพี่เลี้ยง 3 คน คนงาน 6 คน นักเรียนทั้งหมด 376 คน ข้อมูลด้านอาคารสถานที่ อาคารเรียนประถมศึกษามี 1 หลัง จำนวน 8 ห้องเรียน อาคารอนุบาล 1 หลัง จำนวน 8 ห้องเรียน อาคารห้องสมุด ห้องพยาบาล 1 หลัง บ้านพักครู 1 หลัง จำนวน 2 ห้อง อาคารประกอบเลี้ยง 1 หลัง อาคารโรงอาหาร 1 หลัง ห้องน้ำ ห้องส้วม 2 หลัง จำนวน 14 ห้อง สนามเด็กเล่น 1 แห่ง สนามฟุตบอล 1 แห่ง อาคารโดม 1 หลัง การเรียนการสอนแบ่งออกเป็น 2 ระดับคือ ระดับชั้นอนุบาล และระดับชั้นประถมศึกษา คณะกรรมการบริหารโรงเรียนและกรรมการร่วม 4 ฝ่าย 1. นางนิธินาถกิติเงิน ประธานกรรมการ 2. นางสะอ้อนดาวังปา กรรมการ ผู้แทนครู 3. นายสัญญามานะกัน กรรมการ ผู้แทนผู้ปกครอง 4. นายวิจิตรคุณภูล กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 5. นางยศวดีคุณภูล กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 6. จ่าสิบตำรวจยอดนักรบดาวังปา กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 7. ดาบตำรวจพลกฤษกิติเงิน กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 8. นายทัศเทพเทพสุระ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ กรรมการร่วม 4 ฝ่าย 1. นางสาวจินาวรศรีสมยา กรรมการผู้แทนครู 2. นายดำรงเทพมงคล กรรมการผู้แทนผู้ปกครอง 3. นางบัวพาถาวร กรรมการผู้แทนชุมชน โครงสร้างบริหารโรงเรียน คณะกรรมการบริหาร ผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการ สมาคมผู้ปกครองและครู ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ โครงสร้างบริหารโรงเรียน แบ่งเป็น 4 ฝ่าย 1. งานบริหารวิชาการ 2. งานแผนและงบประมาณ 3. งานบริหารงานบุคคล 4. งานบริหารทั่วไป ผลการดำเนินงานทางวิชาการ และโครงการที่ประสบผลสำเร็จ เข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการระดับกลุ่มเครือข่าย ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ช่วงชั้นที่ 1-3 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันร้องเพลงสากลประเภทชาย ช่วงชั้นที่ 4-6 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษ Spelling Bee ช่วงชั้นที่ 4-6 เข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการระดับจังหวัด ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ช่วงชั้นที่ 1-3 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันร้องเพลงสากลประเภทชาย ช่วงชั้นที่ 4-6 เข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการระดับภาค ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษ Impromptu Speech และเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการ กลุ่มโรงเรียนเอกชนระดับภาค ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ช่วงชั้นที่ 1-3 รางวัลเหรียญทอง การร้องเพลงสากลประเภทชาย ช่วงชั้นที่ 4-6 ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษ Spelling Bee ช่วงชั้นที่ 4-6 โครงการที่ประสบผลสำเร็จ โครงการบัณฑิตน้อย โครงการตลาดนัดหนูน้อย โครงการที่ผู้ปกครองชุมชนมีส่วนร่วมได้แก่ โครงการกีฬาสัมพันธ์วันเด็กและครอบครัว โครงการวันแม่ โครงการประชุมผู้ปกครอง โครงการเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้การดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาจึงเริ่มด้านคุณภาพของเด็ก ความเป็นไทยที่ดีงาม เตรียมความพร้อมสู่สากล สร้างความมั่นใจอย่างมีศักดิ์ศรี คงอยู่ในความเป็นไทยที่ดีงาม ดังอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ยิ้มไหว้ทักทายกัน และเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า แหล่งเรียนรู้คู่ชุมชน สวัสดีค่ะ